อยู่เฉยๆดิ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆกัน อยู่เฉยๆอยู่นิ่ง อยู่นิ่งอย่าว่าอยู่นิ่งว่ามันเจ็บว่า
อยากติดแกรมอ่ะไอ้ยอยากติดติดแกรมแบบพี่เขาเจ้าอ่ะ
อยากติดแกมก็ถ้าอยู่นิ่งๆ
แมวจะติดติดติดแกรมวันนี้
โอ๊ยเจ็บอืมไปหาข้าเจ้านะอยากติดแกมมึงไปหาพี่เจ้าไป
ติดจริงกูนี่แหละจังน้อยมันติดกอกติดแกม
ไปไปหาพี่ข้าวเจ้านุ่นไป
อุ้ยหนูอยากติดแกรมอ่ะสอนหน่อยได้ไหมแบงค์ <laughs> แบงค์เราอยากติดแกรมอ่ะสอนหน่อยได้ไหมแบงค์
เอาขั้วไม่เอาขั้วไป ไปที่อื่นโอ้ย
เฮ้ยเราอยากติดแกรมอ่ะ
ขั้ว
สอนสอนหน่อยสิอยากติดแกรมแบบพี่เขาเจ้าอ่ะ
นุ่นไปถามข้าวเจ้าเร็วๆ
หนูอยากติดแกรมมาสอนหน่อยสิ
โอ๊ย
หนูอยากติดแกรมมาสอนหน่อยสิสมัครไลน์แล้วยึดโทรศัพท์ไปทำไมอ่ะ พี่เจ้าเอ้ยหนูอยากติดแกรมอ่ะอยากติดแกรมแบบพี่เขาเจ้าอ่ะอยากติดแกรมพี่เจ้าหนูอยากติดแกรม นี่นี่จะกระติดตีนกูจังน้อยนี่ หนูอยากติดแกรมมาสอนหน่อยสิติดแกรม โอ้ย นี่ไปไกลๆบุญเดี๋ยวกระติดตีนกูยังมาอยู่ ไปติดแกมไกลๆพุ่นไงก่อนจังติด แมวหนูอยากจะติดวันนี้ มันจะติดแกรมมา ติดแกรมติดแกรมมาอยากติดแกรมแบบพี่ข้าเจ้าเลย หนี่กูสวบได้ปะนี่ห้วยติดได้แต่กูผู้เดียวแก็บอยู่บ้านน่ะเบิ่งมันแบงแบงนี่ได้มาหาติดแกมติดดากอยู่นี่ ไอ้แต่หนูอยากติดแกรมวันนี้อะพี่ข้าเจ้าสอนหน่อยได้ไหมสมัครไลน์ให้หนูและพาหนูนำหน่อยดิพี่ข้าเจ้า พี่ข้าเจ้าหนูอยากติดแกรมพี่ข้าเจ้าสอนหนูติดแกรมได้ไหมพี่ข้าเจ้าหนูอยากติดแกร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 มพี่ข้าเจ้า โอ้ยตึกตีนกูจะน่าติดกล่องติดแกมอีหยังเดี๋ยวนี้ อยากติดแกรมอ่ะอยากอยากจะอยากติดแกรมก็หนูอยากติดแกรมแบบพี่ข้าเจ้าอ่ะอะไรของพวกเองสองตัวเนี่ยพี่ข้าเจ้าหนูอยากติดแกรมได้ไหมมันไม่มีใครสนใจเลยอ่ะมีแต่พี่ข้าเจ้า ติดแกรม
เจ้าทำไมไม่สอนหน่อย
ลำคาญอีนี่ กูอยากมันติดกงอยู่นี่ได้มึงได้มึงจะติดกงวะโอ้ยเบื่อเว้ย ไม่อยากติดแกรมมายายเออถ้าไม่ได้ติดแกรมวันนี้หนูจะปวดอยู่อย่างนี้แหละ อยากติดแกรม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 ไม่อยากติดแกรมแล้ว.
ก็อยากติดแกมเลย พี่เจ้าสอนติดแกมหน่อยได้ไหม เบื่อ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 โอ้ยเอามันนี่จากกูเนี่ยอยาก